มาดูวัตถุดิบของสดนะฮะ จะมีเครื่องในไก่นะครับ ขิงครับ มีกระเทียมครับ มีพริกหยวกครับ มีต้นหอมครับ มีพริกแดงจินดา แล้วก็เห็ดหูหนูอะขาดไม่ได้เลย ก่อนอื่นก็ทำการฉีกในส่วนของเห็ดหูหนูกันนะครับ ผมจะไม่ได้หั่นนะฮะ จะฉีก และโคนมันที่มันสกปรกก็ตัดออกนะครับ แล้วนำไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตามด้วยหั่นต้นหอมครับ ประมาณสักชิ้นประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยพริกหยวกนะครับ พริกแดงจินดานี่ผมจะผ่ากลางนะฮะ คืออันนี้จะเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความเผ็ดให้มันเผ็ดขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ จะได้ไม่เลี่ยนนะครับ ส่วนกระเทียมก็ทุบแล้วก็ซอยนะฮะ เครื่องในไก่ก็หั่นชิ้นพอดีคำนะครับ ก่อนนำไปผัดผมจะนำไปลวกกันนะฮะ ล้างเลือดในส่วนของตับไก่บางส่วนก่อนนะฮะ เวลาผัดน้ำต่อไปมันจะได้ไม่ไม่ขุ่นมากนะฮะ ใส่น้ำมันแล้วก็นำกระเทียมลงไปผัดให้หอมนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องในไก่ฮะ ผัดเครื่องในไก่กับกระเทียมก่อน แล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดานะครับ ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครับ รสดีครับ ซอสฟ้าเขียวครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ ผัดผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ ชิมรสชาตินะครับ หวานเล็กน้อยเค็มเล็กน้อยนะฮะ ตามด้วยขิงแล้วก็เห็ดหูหนูเลยครับ ค่ะตอนนี้ก็ผัดให้เห็ดหูหนูสุกนะฮะ พอเริ่มสุกก็ตามด้วยพริกหยวกนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ระหว่างนี้ปิดก๊าซได้เลยนะฮะ เพราะว่าผมไม่ต้องการให้ต้นหอมมันสุกมากนะฮะ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ